ทักทายสบายดีจ้า ตามหาหญิงจ่อยนี่บ่แม่นธรรมดา
สบายดีพี่น้อง มาลิน
มาหลินน้ำสาวแอม
เออ
สบายดีจ้า น้องสาวหล่าเบาเบน
อืมสบายดี
เบาเบนจักมือได้และสิมายามอยากเห็นอยู่ร้านน้อย
ตะแพงตะแพงในตะปก
ได้จักมือและร้านน้อยไปตะแพงตะแพงพี่น้องเอ้ย
ในวันที่สิบสองแล้ววันที่สิบสองโอ้ไม่
ได้วันที่สิบสองฮะ
วันที่สอง
วันที่สอง ป้าเมาลืมส่องเบิ่งเฟซ
ขึ้นมาจากกรุงเทพ ขึ้นมาวันที่หนึ่งเฮ้ย
อืม
บนทะเลนอนซ้ำเออบ่าย
ร้านน้อยตะแพงตะแพงบัดแข้งแห้งบุแหละ
บ่ายโมงก็ได้
ยินเท่ากับว่ะ
แพง
อุ้ยคือเป็นตะแพงแท้ลูกตะเบนไม่เป็นตะแพงที่มันเอาก้นออก
อืม
แพงไปยิ่งวะ
มันเอาก้นออกกันเลย
อืม
แพงลูกสาวไปนะ
ได้ผ่าออกว่าสั่น
อืม
อ้าโธ่
ในลูกสาว ดีใจนำนะได้ลูกสาว
ดีใจนำดีใจบ่เว้าแหล้ว
เอ้ย
เป็นตาหยุมอีหลีแก้มมันห้าวหยังนี่
อ้าวเห็นมึงว่าเป็นอารมณ์ท้องเถอะครับ
อันนี้นำหาสาวจ่อยนี่สิเอาของมาผากนาง
โอ้เฮ้ยสักพักสักแพงขาดน้อยนะท้าสีเถืออารมณ์
ผากพุ่นละเล็กละน้อย
ขอบคุณหลายเด้อ
ขอบคุณเองนี่เฮ้ยขอบใจเองนี่เองเอามาให้โต
ขอบคุณหลายเด้อ มา อยู่คนเดียว
<laughs> อยู่ผู้เดียว
เออ
อยู่ผู้เดียวแม่ยังไปอันพักผ่อนไปปัว
ไปเป่าไปปูอ่ะ
อยู่นำลูกสาวกลางบ่
เช้าที่สองหมดเลยบอก
สาบกกแล้วจ้ะ
อืม
อืม อันนี้ว่าสีอัน
อยู่คนเดียว
อ่า
อันนี้ว่าสีเอาไปให้อัน
อืม
ไปผากอันนั้นนะ เอาผากอีนางแอมนำเอามาเลยอยู่น้ำกัน
ขอบใจหลายๆ
ผากแม่ใหญ่ทุ่มนี่แหละจักเรากินหรือบ่ดอกบ่ฮู้
อืม กินอยู่
เออ
แม่จะมาแล้วบองปลาหมูมา
ตอนนี้แหละรักษา เบาหวานนี่บ่อยากกินมั่วปานใดก็กินเล็กน้อย
อืม โอ้
กินมีแต่แนวขะล่ำดอกอืม
อืม
อย่างไปก็เสหละเสลังเฮ็ดไรโซ
แบ่งกันผู้เล็กผู้น้อย
เบื่อเลย อ่า
ว่าจะเอาไปให้ป้าดำผู้ฮอดดอกป้าดำถ้าเอาใหม่
อืมเจ้าให้พรพระเจ้าให้พรพระเจ้าให้พรพระเจ้าให้พร
เอาให้ ให้แม่ทุ่มซะ <laughs>
อ่า
อยู่ดีมีแห้ง นักไข่แล้วยังมีโอกาสมานั่งเว้าหมองๆหน้าใสขึ้นเลยเด้
เออ
โอ้ย
ตอนน่ะป้าเถอะ
มันมันมันดีแล้วนะก็ใครอยู่
อืมดีแล้วแห้งแล้วแพ้ ลูกเบาหวานพี่น้องเอ้ย
ไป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 ได้เลย
เงินค้ำก็บ่มีแล้วพี่น้องป้อมแต่อย่างเดียวเบื่อ
อืม ปัวแม่
พ่อแม่ยังก็บ่มี
คันแม่น คันแม่นบอนป้อมใส่ใต้แต่หึง
อืม ตายแต่เฮิงแล้ว
เอออันนี้เงินเท่าไดก็มาป้อมใส่แต่แม่
เงินนะแต่ต้องไปยากเนาะ
อ่าทำงานทำการกะ
ลูก ลูกหาผู้หาผู้ชีพมาใช่
มันจนได้ขายอันดินใส่เนาะเอ้ย
เออใครดิน
จนได้ขายแบ่งหน้าขายพี่น้องเอ้ยเงินทำงานยังบ่พอ
อืม
แม่ทุ่มป่วย แม่เบาเบน
คันว่าสิบ่รอดพู้นแหละ
อืม
ขอบคุณพระเจ้า
อะไรอ่ะ
แม่นสาธุ
สาธุขอบคุณพระเจ้านี่เนาะ
ไอ้พี่ได้ติดข่าวด้วยติดข่าวหน่อยเด้อ
ไข้แล้วบัดนี้
อันนี้บ่เล่นยิงจอยบ่ได้ไปทางใดดอก
จะ
บ่เล่นเพิ่นอยู่นี่
คือคือ คือสีบาดบาดว่าซั่นนี่อยู่ในไสนะ
บ่บ่นะ
นี่นี่นะนี่นี่นี่เดี๋ยวนี้ นั่นบ่
เออ อันนี้อย่าเจ้าอย่าแกะเด้อ
บริแกคือมันบายเบิ่งคือเปีย
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดน้อยหนึ่งเจ้าอย่าแกะเด้อ
ตา อืม อันนี้นั่น
แห้งแล้ว
แห้งแล้วบดสไลด์จะว่านี่
แห้งเศร้าแล้วเพเบิดเท่าใดไง
หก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 เดือนอย่างบ่ได้
หกเดือนอย่างบ่ได้เบิดเงินหลายปานใดกับแผลตัวนี้
อันกับบ่เบิดหลายคันคันเป็นปัวสังว่าเบาหวาน
โอ้ยมานั่งพลอยอยู่นี่
คันสะพอเบาหวานน่ะ
นั่นไปไปแม่จ่อยไปแม่ ไปไปสิไปส้มผู้บ่าวก็ไปจังไป
คันไปปีนปัวน่ะเบิดหกหมื่นน้อยขายหน้านั่นแหละ
อืมเบิดเลย
อ่า ฮะ
เบิดเล่นเงินขายนาน
ว้ายเบิดแต่เฮิงก็มาใส่ไทยอีน่ะ
ป้าสมโพธิแต่สุ
อ่าของเขาตัวน้อยได้สั่ง
เงินหลวงหลายอืม
ลงคาลมเขาน้อย
อืมเดี๋ยวเบิดน้ำตาน่ะ
ลงคาลมอืม
อืม
ก็มาขายรถไทยแล้วนี่นี่
อืมเงินเท่าใดกระป๋อมใส่
อัน บ่มาเศร้าหรือเศร้า
อุ้ยยังอันนาอยู่ได้นี่
ฮะ
ยังเป็นหูอยู่
ถ้าก็มาเป็นบาทอยู่ได้
อืม มา
อุ้ยบ่แม่นบ่ได้หูเจ้าเอางมเอางมเอ้ยแม่งมี
อันอันนี้นั่นมามาเศร้าอันสุดยาสามพันอันนี้
อยู่ใส่ยาสามพัน
หัวในใส่นี่
บ่หน่อย
ในใส่นั่นเนี่ยนี่
เอ
อ่าจะว่าไผเป็นกะ
อ ยาพื้นบ้านบ่
บ่เลี้ยวในใส่นั่น
เอาเอาเอาปิดปิดปิดแม่งมีนะ
ในใส่นั่นนะ จะหาเงินสิกินกับบ่มีพี่น้องสิ
อยู่ในซอย
ป้า
มาเออ
มีแต่
เจ้าอยู่น้ำตัวนี่สุดยาสามพันนี่
นี่สิบสามมื้อหาย
อันนี้นะ
เออ
ท่าบ่นี่
ถ้ากับกิน
ยาประเทศได้คือมาพิลึกแต่อีนาง
หยด
เออ
จักเขาว่าเอามาแต่เนาะ
ไผไผเอาไปใส่กับเศร้านี่
ใส่เพน่ะ
เออเนี่ยนี่ตะกี้มันจังสี่น้อยหกเดือนนี่
ป้า เว้ยเฮาเห็นแหละนะเฮามาเวหาเจ้าน่ะเยิ่มเยิ่มอยู่
แน่ บัตรสิบสามมื้อนี่มันหายไปกูเง
มามามา เบิดจะขวดอะไรนี่
เบิดขวดเดียวขวดสองกูกินไปแบบนี้แล้วนี่
กินบ่นี่
สามมื้อเลยมันบ่ได้เบิด
กินหรือหยดท่านี่
หยดท่าน้ำแล้วก็กินน้ำ
จังในใส่ตัวใส่
ใช้ตัวใดตัวกินซุ่มหนึ่งน่ะสามพันบาท
เขาใส่อันนี้แล้วก็สิ
อันเดียวนี่ นี่
อันเดียวนี่
นี่น้ำอัน
ใส่สำนีละสามหยดเท่านั้น
อ๋
น้ำกาหูเสือนี่หยด
กิน
อ
ลงนี่
น่ะก็หาหยดจอกหนึ่ง
อ่ะ
สี่หยดนี่เอาใส่ลงนี่
กันเลย
ทั้งกินทั้งท่านี่นะ
เออ
ป้า
มันก็บ่ได้เบิดไว้
อยู่ห้องมอได้อีนาง
โอ้ยพูดบริษัทมาแต่ไทยพูด
มีแต่เขาสั่งมาให้แล้วเขาก็เอา
อยู่ไทยบ่โอ
เออสามพันนี่
้
พออยากได้ติดต่อมาโลดเออ
บริษัทอยู่ไทย อันเดียวนี่สามพันน่ะ
เขาอะยา
โอ้ยก็อยู่สามพันสามพันนี่จังหวะ
ยานอกผู้ใดค่ะ จัก กันเขาก็ซื้อนำเขา
ไม่ก็สิยานอกแล้วบ่ได้มีหนังสือไทยได้เนี่ยนี่ นี่มีแต่ตัวภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวคันไฟเป็นเบาหวานเปื่อยน่ะ
อ
ติดต่อมาโลด
ื
จะเป็นสัตว์ดีขักสิบสามมือนี่กูจะกูจะเรื่องเสือเนาะ
ม เอ อ
ไปเป็นพวง
ขวดเดียวนี่สามพัน
เอ้าก็ยังมาว่าอยู่เออ
ป้าโถคือมาเทะแน่นอนแต่
อ่า
คันแม่นเงินเหรียญนี่ก็ร้อยร้อยนี่นี่ขวดละร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลอยไปผมแล้วไป
เออ ขวดละร้อยเหรียญ
อืม
ร้อยหนึ่งก็สามพันสองสามพันสาม
สั่งงานเขานี่
อืม
เขาสิกินแล้วกำไรก็แล้วแต่เขาหน่อยว่าเพิ่นเออ
แล้วแต่เนาะ หักหักสามพันบาท
เออ ซื้อแล้วหาสามพันนี่สิ่งสดเลยนี่สามพันนะ
อื ม
เขาไปปวนอายุก็ยังเศร้าเดียวเบิดใส่
สุดยอดสุดยอด
เบิดอันนี้
ปิดเนี่ยนะแมงหมี่ลายนี่จังนั้นมันสิเจาะมันสิเป็นแผลน่ะ
อืม และซ้ำมือนั่นซ้ำนี่คอนงุ่มมากเลยนี่ซ้ำตึงหัวกระแสกอีจวัน
อืม เฮ้ย จนตีนกุด
เออติ้งกุดนี่
ตีนกุดกระยามนะคะแนนมันดี เอานะเออดีเนาะ
โอ้ยยังวะอ๋อ
เบิ้งสื่อมันนี่ แต่ว่าต้องสั่งเขาเจ้า
อ่า
เขาเจ้าเขามาขายต่อหั่นแหละ
อืมอืมอืมแต่อยู่บริษัทอาจสิบ่ฮอดเนาะนาง
อืมบ่ฮอดดอก
จังว่า
เฮาผู้อยู่พี่เฮาอยู่ไกลเนาะว่าแต่มันดีเนาะ
อืม อืม เออนะ
เอ้ย
สั่งให้เขาสั่งให้เขาเขากับเป็นเบาหวาน
มันเศร้าตัวนี้มันก็ห้วยเฮาก็
อืม
ย่างสะดวกเนาะ
อาจจะราคาหาพันถึงหมื่นกับบริษัทได้หน่อยบ่สิได้เงินหกหมื่นเขาลงลงเขาลงเขาน่ะ
อืม โอ้ยจะเหม็นเจ้า
เออเอาอันสุดละหมื่นสองหมื่นเอาอันเสบานมากินน่ะ
บ่หลาย โพดเนาะ อืม
เบิดอีกแล้วนะแอน
อืมอืม
เออ
อื
หมดแล้วนะ
ม
มึงยาหมดแล้วนะสั่งมาใหม่เอาเงินมาสิเอาไปอีก้โอ้
อืม โอ ยเนาะจะเหม็นสะอาด
ยเออ เพราะว่าสองหมื่น
ยาเถาะ ยาซะเอื่อยเอ้ย
เพราะว่าสองหมื่นสุดท้ายขอหกหมื่นกูเป็นเงินกูอยากจะบ้าตาย
อืม อยากจะบ้าตายจนขายไห้ขายหน้า
อืม
โดโดโด
ได้ยินว่าขายหน้าก็จนเก้าหมื่นบ่อีหน่อย
เออ
เบิด เกลี้ยงอำหับบ่เอ่ย
เบิด เบิดก็ไปไปมามาแล้วก็เลยเบิดหน่อยบ่แต่ยาแล้วยาเลย
เออ มาปัวเจ้าน่ะ
ยาเลยเบิดหกหมื่น
อืม
ก็เงินเก้าหมื่นมันสิอยู่ในไสบักก็ไปมามาไปร้านนั่นหมอนี่เลยบาท
อืม อืมอืม
ไปหาหมอหลวงเลยบาท
อืม
หมออันหมอน่ะก็เขา
จอย จอยไปน้ำหลังเด้อเฮ้ย
นี่บ่ได้ ครับ
เพิ่งบ่เมื่อ
ไผ
เจ้า
ถึงหาแล้วยังสิไปทางหน้ามีเวียกบ่
ตัดส่งให้
เว้นใส่ส่งน่ะ
เพื่อน
ขามยาวบ่
จักโมง ตามันยาว
เอาป้าไว้น้ำห่านน้ำลานน่ะ
ตามันไป
น้ำน้องบูม น้ำบ่าวบอยก็ได้เมื่อละเฮาสิเอาดอก
อันนี้เป็นบ่กับมือแรงหมดแล้วเขาเขายังสิงานเฮ็ดงานให้อันอยู่
บ่แล้ว เอ อสิยิบเป็นหยังป้าไว้ละข่อยแล้วสิยิบข่อยสิเมื่อแหวเอา
ประมาณ ประมาณสามสี่โมงได้บ่มาบ่
มา
เออบ่ถือกันเนี่ยกับชาวโพดอ่ะ
ไล่เราได้เห็น
เออ ไผสิถือกับ
อืม
เพิ่นคันว่า
แล้วยังมีแห้งอยู่บ่
เออ
โอ้ยยังได้แล้วว่าคุณจีน
เราใส่แล้วเราเซาะเราใส่ตอนนั้นหมุนอำเฮาอยู่
แต่ว่าเบิดเงิน ของสามพันเช่านี่หกเดือนหมดมียังเอาเงินสามเงินหกหมื่นอ่ะกูระเบื่ออย่างวะ
อืม
แต่ก็ไปเอามาใช้แต่มันของทำได้
ห่วยมันก็มีอย่างแล้วกันนี่นะน้อย
เดี๋ยวเอาให้กันเบิ่งนี่นะดีแท้ๆยังว่า
จะว่าเป็นน้ำมือหัวจะยังอย่างไรใส่น่ะ
นั่นน่ะยาหลอดสามพันทั้งกินทั้งท่า
นี่น่ะ
น่ะสามพันบาท
ซื้ออยู่ไส
อยู่ไทยบ่ ที่ซอเขามาเขาผากมาให้
เขาส่ง
อืม
เขาก็ซื้อซอเขา
เออ
เจ้าไพ่บ่เอาละบ่บ่อย่าไปเสียใจนี่นี่โตพี่
เศร้าแม่นแม่น
นี่คือยัง
เขาลงไปในยุคเขาก็เศร้าเลยเขาก็หลอดเดียวน่ะ
อืม อืม
บดพี่
ตีนเขาก็เปื่อยคือกัน
อืม
จะว่าสิ
โอ
คำมาสรุป้นี่ห้าพันคือเมืองบริยาตมันหน่อยเป็นยังเจ้าอยู่บริยาต
เออ ไปเทียบใส่เฮาเบิดเงินหลวงหลายเนาะ
สิบสามมือเออโพดโพยังสิไปซื้อเงินน่ะ
โอ้ ยอืมอืมอืม
แต่ว่าว่าอายไผบอกกินบ่มีบุญแล้วเรียกว่า
ปัจฉิดีมาดีน้ำสามพันเบิดเงินเป็นเท่าใดหมื่น
ดี สิบสามมือหน่อยไผบอกซื้อโพ
อืม สิบสามมื้อแห่งเขาเทิบเทิบ
บุ้มบุ้มบุ้มเอาเป็นจังงงใช่ป่ะ แล้วมันมาเข่งในบ้านเขาคือคือคือบาท
คลิปนี้ก็พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อขอขอบอกขอบใจนำสาวเอิง
แล้วตามมันก็ไข่
ที่มีจิตใจดีงามเมตตาเนาะมีมามีมาม่า ปลากระป๋องแบ่งให้อันสาวจ่อยก็แม่ทุ่มนำวันนี้ป้า เม้าก็สิไปทางพุ่นละไปเวียกก่อน ติดตามชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อสิไปเวียกทางเฮือนประดำบัดนี้ พบกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขโชคดี เปิดสุขุสุขคน บอกสาวจ่อยไว้แหละสาวจ่อยไปน้ำหลัง พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า